งไม่ใช่นะ
ใหม่ ชาอูหลงทีพลัส หอมนุ่ม สดชื่น สบายสบายได้ทุกวัน
อยากกินกุ้ง ลองนี่ตะวันสูตรใหม่รสกุ้งกรอบ เต็มรสกุ้ง อร่อยเข้มข้นกว่าเดิม โอ้โหแซ่บขึ้นก็ม่วนขึ้นตะวันสูตรใหม่ อร่อยเข้มข้นขึ้น
ไม่ว่าฝันของเธอจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหน ฉันก็พร้อมจะทำทุกๆทาง
เสริมด้วย New Nutriture ที่มีสารอาหาร 5 กลุ่มคุณประโยชน์ พร้อม DHA ไลซีน ไม่ใส่น้ำตาลทราย ส่งเสริมทุกความฝันที่ยิ่งใหญ่ของลูก
จะทำความฝันของเธอให้เติบโต
เพื่อลูกรักเติบโตสมวัย New Nutriture
บิ๊กซีลดช่วยชาติประหยัดช่วยคุณ ลดทันที 120 บาท เมื่อช็อป 1,300 บาทขึ้นไป พิเศษรับเพิ่มอีก คูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จสูงสุด 120 บาท หมูเนื้อแดงแค่กิโลละ 122 บาท และหลากหลายโปรดีที่บิ๊กซี รีบเลยถึง 7 มีนาคมนี้
อเมริกาโน่สักแก้วไหมครับ ถ้าคุณ like อเมริกาโน่คุณจะ love เนสกาแฟอเมริกาโน่
หอม เข้ม ละลายได้ในน้ำเย็น ชงได้ง่ายๆ ที่บ้านคุณ
พลังการช่วยฟื้นบำรุงจาก Advanced Repair Serum ใน Dove Super Conditioner เนื้อครีมนวดนุ่มเข้มข้น ใช้เพียง1นาที ผมนุ่มลื่นเทียบเท่ากับการทำ Intensive Treatment 1 ครั้ง พร้อมช่วยฟื้นบำรุงผมเปราะแห้งเสียให้ดูสวยแข็งแรงขึ้น ใหม่ Dove อยากทานข้าวข้างนอก แต่ทั้งร้อนทั้งเหนียวตัววาสลีนให้คุณสดชื่นได้เต็มที่ ใหม่เซรั่มกันแดดสูตรเย็น SPF 50 ผสาน Icy Menthol พร้อม Cooling Shield Technology ช่วยปกป้องให้ผิวดูกระจ่างใส2เท่า เย็นสดชื่นเหมือนเพิ่งอาบน้ำ
ใหม่โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่ทำจากนมโคคุณภาพ และน้ำผลไม้แท้เต็มรสชาติที่เก็บในช่วงเวลาที่ดี พร้อมวิตามินพลัส คัดสรรมาดีมีแต่ความอร่อย
ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม อร่อยลงตัว แจมความอร่อยไม่เหมือนใคร
ครั้งแรกกับพานาสตาร์เครื่องบดสับอเนกประสงค์ยอดนิยม กับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อ 1 ได้ถึง 3 พิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น มาพร้อมการรับประกันมอเตอร์ทุกชิ้น 1 ปีเต็ม รุ่นใหม่ ดีไซน์สวยโถใหญ่จุ 2 ลิตร ใบมีดสแตนเลสคมกริบ 2 ชั้น 4 แฉกกำลังไฟมากถึง 450 วัตต์ ปั่นเร็ว ปั่นแรง ทั้งเนื้อสัตว์ ผัก และเครื่องปรุง ไม่ว่าจะเมนูไหนก็เอาอยู่ พร้อมการรับประกันมอเตอร์อีก 1 ปีเต็ม ราคาปกติรวมของแถม 2,970 บาท วันนี้พิเศษเพียง 990 บาท ย้ำ 990 บาทเท่านั้น จะแบ่งกับเพื่อน คนข้างบ้าน ให้ลูกชาย ลูกสาว ก็สุดคุ้ม
โอ้โห แป๊บเดียวเราได้ความละเอียดแบบงานดีอะคุณผู้ชม
กลิ่นหอมเหมือนแบบเวลาตำอะเพราะว่าอะไรเวลาเราปั่นอะกลิ่นมันอบอยู่ในเครื่องปั่นของเราอะมันหอม
เราชอบ
ปั่นเร็ว ปั่นแรง ทั้งเนื้อสัตว์ ผัก และเครื่องปรุง ไม่ว่าจะเมนูไหนก็เอาอยู่ พร้อมการรับประกันมอเตอร์อีก 1 ปีเต็ม กับโปรโมชั่นสุดคุ้ม ซื้อ 1 ได้ถึง 3 วันนี้พิเศษเพียง 990 บาท ย้ำพานาสตาร์เครื่องบดสับอเนกประสงค์ยอดนิยม 3 เครื่องราคาเพียง 990 บาทเท่านั้น กับรุ่นใหม่ ดีไซน์สวย พร้อมส่งให้คุณถึงหน้าบ้าน ราคาดี ราคาคุ้มที่คุณไม่ควรพลาด โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 ถึง 30 มิถุนายน 2564 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
เตรียมเป็นผู้นำตัวน้อยต้องปล่อยเขาค้นพบและสร้างสิ่งใหม่ด้วยตัวเอง นมผงตราหมีมี Triple Pro มี DHA LGG และแคลเซียม ช่วยเสริมพัฒนาการผู้นำตัวน้อย นมผงตราหมี Triple Pro
หอย หิวขนอขนอต้มยำเปรี้ยวสีจี๊ดต้มยำเด็ดแซ่บทุกต้มยำขนอต้มยำแซ่บปรี๊ดขนอต้มยำก้อนและขนอเล้งต้มแซ่บ
เนสกาแฟหอมอร่อย
แถมให้อภิมหาโชค
ลุ้น 3 รางวัลใหญ่ แก้วทองคำ รถยนต์ หรือบ้าน และสร้อยทองทุกสัปดาห์ ทองคำแท่งทุกเดือน เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร แปะลงบนซองเปล่าเนสกาแฟ 5 ซอง ส่งมาตามที่อยู่นี้ถึง 31 มีนาคม 2564
ใครทึ่งไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ คนตาบอดปั่นจักรยานได้อย่างกับตามองเห็น
เลี้ยวเข้าบ้านด้วย เลี้ยวเข้าบ้านด้วยคุณผู้ชม
อีกสักครู่
ก็คือเป็นคนที่แบบอาจจะขี้เบื่อ แล้วยิ่งถ้าเส้นใจสั้นเนี่ยคือแบบเบื่อง่าย ใจไม่ค่อยนิ่ง อันนี้ต้องระวังแต่ว่าต้องดูประกอบกับเส้นอื่น ๆ คือพวกเส้นชีวิตเส้นอะไรด้วยนะครับ
ค่ะ
คือถ้าผู้ชายเช่นสมมติว่าบางทีเขาเส้นชีวิตสั้น แล้วก็เส้นใจเนี่ยมี จิกๆเยอะเนี่ย พวกนี้คือจะรักความเป็นอิสระ